จ้าจ้ามาเกี่ยวข้าวดอกันค่ะ เกี่ยวข้าวดอพอสนิทสนิทสีน้ำบุรีบ้านหัวนาคำ ลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ พี่น้องหลายขนาดเลยเขากำลังเหลืองงามอลามตาขนาด เขาหลายเขาหลาย เขางามคักค่ะทางลมแล้วถือกฝน ฝนค่ะ เกี่ยวเขาเกี่ยวได้เกี่ยวเอาพนาลูกไส้แล้วว่า ผู้ใดได้หลายก็ได้หลายเด้อผู้ใดเกี่ยวได้หน่อยก็ได้หน่อยเด้อสิบอกให้ เขางามค่ะค่ะมีแต่ห่วงใหญ่ๆ เขามีแต่ห่วงใหญ่ๆ เกี่ยวข้าวตาหนิตภาคบ่ายค่ะกินข้าวแล้วคนหลายก็เก่า มาแตะใสบุแหน่บุหลายคัก ภาคบ่าย <laughs> พี่น้องหลายสิบกว่าคน พุ่นหมู่หนึ่งบ่มีหม่องลงไปลงอีกไห้หนึ่ง <laughs> เศร้าพอดีเกี่ยวก้อนหมู่ได้เปรียบค่ะ เป็นแต่ได้เกี่ยวก้อนหมู่อยู่ที่นาเขาก็ได้ เขาก็งามงามมีแต่ห่วงใหญ่ๆ ห่วงใหญ่ๆ เขาเจ้าก็ใกล้แต่พ่อเกี่ยวแล้วล่ะที่เกิดสงสัยอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิได้เกี่ยวดอกจ้ะ นี่จ้า
ใส่บัตรเปียกที่นั่งน่ะ เพิ่นบ่เฮือนดอก
เพิ่นได้ไปเอิ้นเจ้าหอนเฮียนหนอซ่านบ่
บ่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 ข่อยมาเอง
เออแต่มันเจ้าดีเนาะ
ข่อยก็ดีเนาะข่อยก็ดีมาแต่ไหนล่ะ
<laughs> คุณพี่ พี่พี่แวน <laughs> นี่น้องหมิวจ้า นี่ยายหูนี่ยายหูคนสวย นี่นางเปียนี่ นี่ลูกอีนางเปีย ลูกไส้ใหญ่มัน ยายปีกับมายายปีกับมายายเกดกับมาพุ่นล่ะ
โอ้ยยายเจ็บปวดแอวแล้ว
ยายเกดกับมาแม่ยายจ้อยเจ้าของเจ้าภาพ แม่บักรุดบ่ได้มาน้ำหมูมื้อเนี่ย แม่บักรุดค่ายากนี่ยายนางนี่ยายนาง จ้ะ นี่ลุงพันเนี่ยลุงพันง้อหัวเนี่ยยายตะกลมตู้สู้ตู้สู้ไหล
เขาล้อม
<laughs> นี่พญายโตย ต่อไปกับพญายอบต นี่แม่สอน นี่แม่พ้องนี่เรื่องแขกเกี่ยวเข่าวมวนคือหยังนี่กินเข่าวกับตำบักฮุงกับอ้อมเนี่ยใส่บักเสีย แซ่บคัก <laughs> โอ้ยหลายคักผุนซุ่มหนึ่งอ่ะสามสี่ไร่อยู่ทางผุนทั้งโคกผุน อากาศดีบ่ได้เศร้าหอมจักเทียสิบไร่ ที่แล้วมือนี่ละ เหลือสองให้ ยายจอยแล้วหลานหลายเลยพี่น้องหลายมาจอยให้มันแล้ว เอาผักเอา เอาเอา แล้วเด้อจ้าบ้านนี่สี่โมงแรง สิบไร่คนงาน คนหาดินี่ว่ามันคนจ้าง <laughs> แต่มันหาได้คักไข่เนี่ยเกี่ยวก้อนหมูเสร็จแล้วตำหมกหุ่งหมดสามหกสาม หน่วยบักใหญ่ๆ ได้บักหุ่งกระถินมาหน่วยสามหน่วยใหญ่ๆ <laughs> ม่วนเข้ามาม่วนเข้ามาบ้านนี่ใกล้จะแล้วแล้ว บักกอกกับบักกอกฟรีบักฮุงกับบักฮุงฟรี สิ้นกับสิ้นเหลียกะถิน มาออมจูหมูกินกะได้แต่ปานนั้นก็ยังมาหลายอยู่คนกะได้
น้ำแข็งก็ไม่ได้ซื้อเรา
น้ำแข็งก็บ่ได้ซื้อ เราก็มีคนมาอั่น ซอยพะนะ รถสีเขายันบ่ได้สีเขามาซอย
เอาออกเราไว้เลย
ออกเราไว้ท่า โอ้เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่
เฮ็ดแน่เนาะดูดีหลายเนาะที่นี้เนาะ
เบิ่งแหน่ปังแต่เป็นหุ่มเป็นหอมให้ไทบ้านหัวนาคำก็ได้ <laughs> แง่กันเริ่มเหม็นจีเต้าพะนะผู้หนึ่งโอ้ยโหดไล่เนาะ เป็นหลายค่ะ เปลี่ยนกันเข่าเปลี่ยนกันเข่าเปลี่ยนกันออก
อยากว่าได้ออกโทรทัศน์ อยากว่าได้ออกสื่อ เกี่ยวกัน
เพิ่น มันต้องแล้วเพิ่นมันมาปงน้ำกลนพะนะพ่อใหญ่สมดีว่า คนหลายพอดีมันบดมือนี่ บ่บดดอกฝนลิ้นแต่ว่ามืออื่นมันเพิ่นสิแดดเพิ่นว่า เฮโลด เฮโลดเฮโลด
ก็แม่นดิก็แม่นดิไปสู่จอนพี่